สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วรายการม่วนครบรสกับมหายศพาเที่ยว มื้อนี้มหายศพาเที่ยวพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ทางธรรมชาติจุดสถานที่ท่องเที่ยว ในเขตโตจังหวัดอุบลราชธานีไปกับมหายศพาเที่ยวได้เลยครับ เป็นบ้านที่ไว้ต้อนรับแขกนะครับ เป็นบ้านทรงไทย เป็นการสร้างที่ลงโตผสมผสาน เพื่อต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง นักท่องเที่ยวต่างๆ เป็นสถานที่จุดชมวิว จุดเช็คอิน จุดทานกาแฟ แล้วก็อาหารแบบธรรมดาแบบ New Normal New Normal ครับ นี่คือบ้านริมมูลติดกับหาดคูเดื่อ ติดกับแม่น้ำมูล ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ ภายในบริเวณสถานที่กว้างขวางโอ่อ่า ไม่แออัด ธรรมชาติเย็นสบาย ภายใต้ต้นไม้น้อยใหญ่ครับ แล้วก็นี่คือท่าน้ำลงไปชมบรรยากาศที่แม่น้ำมูลนะครับ เป็นสถานที่ที่มหายศพาเที่ยวเคยนำเสนอให้พี่น้องได้เห็น ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ แต่ว่าเดือนนี้ก็แม้ว่าจะเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือน้ำขึ้นครับพี่น้อง น้ำอาจจะบ่ใสเพราะว่า 2-3 มื้อที่ผ่านมาฝนตกหนักที่อุบลราชธานีนะครับทำให้สาขาของแม่น้ำมูลต่างๆไหลมาบรรจบกันที่แม่น้ำมูลบ่ว่าจะเป็นแม่น้ำชีลำน้ำต่างๆนะครับ ห้วยทับทัน ห้วยขยุง ลำเซบายนะครับ และกัดลำน้ำต่างๆที่เป็นสาขาของแม่น้ำชีก็ไหลมาบรรจบกันที่อุบลราชธานีนะครับ ซึ่งแม่น้ำสองสายที่สำคัญของภาคอีสานก็คือแม่น้ำชีทางตอนเหนือของอีสานและก็แม่น้ำมูลทางอีสานตอนใต้เกิดจากไหลจากโคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ละมาอุบลราชธานีก่อนจะไหลไปบรรจบที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลครับไปเบิ่งบรรยากาศ นี่คือสถานที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติม คือความเปลี่ยนแปลงต่างๆทางธรรมชาติ นะครับ เป็นอีก บรรยากาศหนึ่งที่มหายศพาเที่ยวพาครอบครัว นะครับ ยังหลงไหลกับธรรมชาติเก่าๆของร้าน บ้านริมมูล กะเลย ได้พากันมาเที่ยวมาชมบรรยากาศมาทานกาแฟ เย็นๆคลายร้อนนะครับท่ามกลางอากาศร้อนครับมื้อนี้ อากาศร้อนอยู่พอสมควร นี่คือบรรยากาศที่มหายศพาเที่ยวพาพี่น้องมาชมนะครับ แม่น้ำมูลกะ ปกติ แม่น้ำมูลจะสีครามสีใสแล้วครับพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้อาจจะเป็นสีขุ่นสีปูน เพราะเกิดจาก ฝนตกลงแบบ2 คืน 2 วันทำให้ ลำน้ำแม่น้ำสาขาต่างๆที่ไหลมาบรรจบกับอุบลราชธานีที่อำเภอ เมืองจังหวัดอุบล นะครับมีน้ำสูงขึ้นเพิ่มขึ้น บริเวณตรงหน้าก็เป็นแพนะครับเป็นแพ เป็นร้านอาหารขายอาหารต่างๆนะครับ ติดกับลำน้ำมูลถือว่าเป็นลำน้ำที่สำคัญของอีสานใต้นะครับ บ่ว่าจะเป็นสายเลือดของแม่น้ำมูลในโคราช บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีแหละครับพี่น้อง นำกันครับบรรยากาศที่สวยๆ ดูแล้วสบายตาครับพี่น้อง วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยว นะครับพาครอบครัว พาเพื่อนๆนะครับ มานั่งทานที่บ้านริมมูลนะครับสวยงามนะครับพี่น้อง สวยงามตระการตา มื้อนี้มหายศพาเที่ยว พาครอบครัว มาสัมผัสบรรยากาศจะเป็นบรรยากาศร้อนก็ได้ แต่ว่าก็ได้บรรยากาศคือกันนะครับเพราะว่า ติดกับลำน้ำมูลก็จะมีลมแน่ครับ มีลมพัดวอยๆได้บรรยากาศสวยงาม จุดเช็คอินจุดถ่ายภาพ ในช่วง ปลาย
ไปโอนสโลให้พ่อพอจะทาย
หน้าร้อนเข้าสู่หน้าฝนนะครับ เป็นช่วงรอยต่อระหว่าง
นั่งที่ละ
ตรงนี้นะครับ เริ่มมีฝนมานะครับ ภายในบริเวณของแม่น้ำมูล กะเต็มไปด้วย สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ติดกับหาดคูเดื่อ ซึ่งเป็นจุดแลนด์มาร์คที่ขึ้นชื่อของอุบลราชธานีครับ นี่ก็เป็น สถานที่อีกสถานหนึ่งนะครับ ฝาก พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้มหายศพาเที่ยวครับ จุดแลนด์มาร์คจุดเช็คอิน จุดบันทึกภาพ จุด พาครอบครัวมาชมบรรยากาศทานกาแฟ นะครับ กับฝากให้พี่น้องนะครับที่รับชม ที่มหายศพาเที่ยว พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศต่างๆนะคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ